Clockwork Jack แจ็คผู้หมุนตามเข็มนาฬิกา มันเป็นตัวประหลาดรูปร่างคล้ายกับโครงกระดูกมนุษย์ แต่โครงกระดูกนั้นไม่สมบูรณ์ตามรูปร่างของมนุษย์ปกติ มันมีส่วนที่หายไปหลายส่วนคือ โครงกระดูกช่วงกลางลำตัว และท่อนแขนทั้งหมด ไม่เพียงเท่านั้น ส่วนของกระดูกสันหลังของมัน ก็ยังโค้งงอบิดเบี้ยว ไม่ได้ตั้งตรงตามธรรมชาติ กะโหลกศีรษะห้อยลงมา และสามารถหมุนได้รอบทิศ 360 องศา ตามลักษณะการหมุนของเข็มนาฬิกา ร่างกายท่อนล่างของมันเป็นโครงกระดูกเหมือนมนุษย์ปกติทั่วไป แต่ก็มีความหักงอบิดเบี้ยวเล็กน้อย มันยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่งบนเนินเขา ในคืนที่มืดมิดและวังเวง ท่าทางของมันน่ากลัวและชวนขนลุก เมื่อดูภาพนั้นใกล้ๆจะพบว่าร่างกายของมันเต็มไปด้วยคราบเลือดสีแดงเปื้อน Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพนี้ไว้เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2018 โดยมีข้อความว่า Clockwork Jack สร้างโดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อ ทีออสตินเมอร์เล่ แต่เมื่อเราได้ลองเข้าไปค้นข้อมูลของทีออสตินเมอร์เล่ก็พบว่าบัญชีผู้ใช้งานชื่อนี้ไม่มีอยู่ หรืออาจถูกลบไปแล้วอย่างลึกลับ และเนื่องจาก Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพของ Clockwork Jack ไว้เพียงภาพเดียว และไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ รวมถึงไม่สามารถค้นหาต้นฉบับของภาพได้ จึงมีผู้พยายามเสนอทฤษฎีความเป็นไปได้ ของสัตว์ประหลาดตัวนี้ไว้หลายแนวคิดด้วยกัน บางก็สันนิษฐานว่าดูจากรอยคราบเลือดที่อยู่ตามร่างกายของมัน มันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ดุร้าย มันอาจมีความสามารถในการยืดหด โครงกระดูกสันหลังและคอของมันได้ เพื่อโจมตีเหยื่อ มันอาจใช้วิธีเอาหัวฟาด หรือใช้ปากที่เป็นกระดูกของมันกัดกินเหยื่อ การเคลื่อนไหวของมันน่าจะมีความรวดเร็วมาก เพราะร่างกายมันมีเพียงโครงกระดูกที่ไม่ครบทุกส่วน และไม่มีกล้ามเนื้อ ทำให้ตัวของมันมีน้ำหนักเบา ว่ากันว่าทุกครั้งที่มันเคลื่อนตัวไปข้างหน้า หัวของมันจะหมุนไปตามทิศเดียวกับเข็มนาฬิกา และมีเสียงกระดูกกระทบกัน ดังติ๊กตอกติ๊กตอก คล้ายเข็มนาฬิกา บางทฤษฎีก็บอกว่าการที่มันหมุนหัวนั้น เป็นวิธีการสะกดจิต ให้เหยื่อหยุดการเคลื่อนไหว ทุกครั้งที่เหยื่อเผลอมอง หัวของมันที่หมุนวนไป จะได้ยินเสียงนาฬิกานั้น จะทำให้เหยื่อหยุดชะงัก เหมือนกับมีใครหยุดเวลาเอาไว้ จากนั้นมันก็จะกัดกินเหยื่อได้อย่างง่ายดาย บางแนวคิดก็เสนอว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในตระกูลเดียวกับโวนโวตมันมีรูปร่างเป็นโครงกระดูกที่ไม่สมประกอบเช่นเดียวกัน ในขณะที่ Clockwork Jack มีโครงกระดูกร่างกายส่วนท่อนบนที่หายไป และทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว จะหมุนหัวไปตามเข็มนาฬิกา และมีเสียงดังติ๊กตอกคล้ายนาฬิกา ส่วนโบนโวตนั้นกลับกัน ร่างกายส่วนบนของมันยังอยู่ แต่ส่วนล่างตั้งแต่ระดับเอวหายไปทั้งหมด และบนโวตมีหัวกะโหลกที่มีสองชั้น โดยชั้นนอกจะขยับเปิดเข้าเปิดออก ทำให้มีเสียงกระทบกันคล้ายกับระนาดหรือเสียงดนตรี ส่วนลักษณะนิสัยของมันทั้งสองนั้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่คอกไวท์แจ็คนั้นมีความโหดร้ายและเป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่โบนโวตนั้นมีความเป็นมิตรและไม่เคยทำร้ายมนุษย์ เพียงแต่ชอบก่อกวนและทำให้มนุษย์หวาดกลัวบ้างเท่านั้น บางทฤษฎีก็จับเรื่องราวของคอกไวท์แจ็คไปเชื่อมโยงกับเพลงกล่อมเด็กที่โด่งดัง อย่างเพลง Jack and Jill ซึ่งเป็นเพลงที่กล่าวถึงเด็กสองคนชื่อแจ็คและจิลได้เดินขึ้นไปบนเนินเขา เพื่อขึ้นไปตักน้ำในบ่อ และแจ็คก็ได้ตกลงมาล้มกลิ้งหัวคะมำ และจิลเองก็หกล้ม และกลิ้งลงมาตามเช่นเดียวกัน โดยข้อสันนิษฐานในกรณีนี้ก็คือคอกไวท์แจ็คของ Trevor Henderson อาจจะเป็นคนเดียวกับแจ็คในบทเพลงก็เป็นได้ คอกไวท์แจ็คในภาพก็ยืนอยู่บนเนินเขาเช่นเดียวกัน และสาเหตุที่ทำให้โครงกระดูกของมันบิดเบี้ยวนั้น ก็เกิดจากอุบัติเหตุที่ล้มกลิ้งลงมาจากเขาทำให้กระดูกบางส่วนหักและหายไป หัวกะโหลกที่ได้รับการกระทบกระเทือน ก็ทำให้ส่วนที่เชื่อมต่อกับคอนั้นหลุด และหมุนได้รอบทิศ เมื่อแจ็คตกจากเนินเขาถึงแก่ความตาย วิญญาณของเขาก็ได้กลายเป็นคอกไวท์แจ็คในปัจจุบัน ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องราวของเพลง Jack and Jill นั้น เป็นที่พูดถึงกันมาอย่างยาวนานแล้วว่า เป็นเพลงที่มีความลึกลับ และมีความหมายที่แท้จริงแฝงอยู่เบื้องหลัง มากกว่าเพลงเด็กธรรมดา เนื้อความในบทเพลงที่แปลกประหลาด อาจมีความหมายเชิงเปรียบเทียบบางอย่าง โดยเฉพาะท่อนที่ร้องว่า Jack fell down and broke his crown คำว่า broke his crown ในเพลงนั้น อาจเข้าใจว่าหมายถึงหัวของเขาแตก แต่ในอีกมุมหนึ่งนั้นคำว่า crown มีความหมายอีกอย่างว่ามงกุฎ broke his crown จึงอาจมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบว่ามงกุฎหัก หรือกษัตริย์สิ้นพระชนม์ เหตุการณ์ที่มักจะมีผู้นำมาเชื่อมโยงกับบทเพลงนี้ก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในคริสต์ศักราช 1793 สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 กษัตริย์แห่งประเทศฝรั่งเศส ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์โลก เป็นยุคที่ฝรั่งเศสเข้าสู่ความโกลาหล การนองเลือด และสงคราม ที่มาจากภายนอกและภายในประเทศ จนถูกขนานนามว่าเป็นยุคแห่ง The Terror หรือยุคแห่งความหวาดกลัว เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนล้มล้างกษัตริย์แห่งฝรั่งเศส เพราะความไม่พอใจเรื่องการแก้ไขปัญหาการเงินการคลังของประเทศ ในวันที่ 21 มกราคม คริสต์ศักราช 1793 พระเจ้าหลุยที่ 16 กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส และพระนางมารีอองตัวเนต พระมเหสีถูกจับและถูกตัดสินให้ประหารชีวิต ด้วยเครื่องประหารที่เรียกว่ากิโยติน เหตุการณ์ในบทเพลงแจ็คและจิลจึงมีความหมายเปรียบเทียบว่า แจ็คหรือกษัตริย์หลุยที่ 16 ตกลงมาจากยอดเขาและถูกตัดหัว ซึ่งในเนื้อเพลงใช้คำว่าเสียมงกุฎ และต่อมาจิลหรือราชินีอองโตเนตก็ล้มตกลงตามมา หรือถูกประหารชีวิตเช่นเดียวกัน เพลงแจ็คและจิลนั้นมีหลักฐานว่าได้รับการตีพิมพ์เมื่อปีคริสต์ศักราช 1975 หรือ 2 ปี หลังจากเหตุการณ์ประหารในครั้งนั้น จึงมีความเป็นไปได้ว่าเนื้อร้องจะถูกแต่งขึ้นเพื่อพูดถึงเหตุการณ์ประหารที่เกิดขึ้น แต่เพื่อเลี่ยงที่จะพูดถึงความรุนแรงและโหดร้าย จึงมีการแปลงเนื้อหาในบทกวี ให้เป็นเชิงเปรียบเทียบและมีความหมายแฝงเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าถูกต้องหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางก็คือ เพลงแจ็คแอนจิลที่ร้องกันมาปากต่อปาก รุ่นสู่รุ่น เป็นเพลงที่ลึกลับ และต้องไม่ใช่เพลงธรรมดาที่แต่งขึ้นเพื่อลองเล่นๆอย่างแน่นอน The Fetid King ราชาผู้เน่าเหม็น เป็นปีศาจรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีแต่โครงกระดูก สีขาวซีดปนเทา ไม่มีเลือดเนื้อห่อหุ้มร่างกาย ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือ ส่วนหัวกะโหลก ที่ส่วนบนของมันจะเหมือนกับสวมใส่มงกุฎ มันมีผมบางๆไม่กี่เส้นที่ยาวประมาณถึงหู ใบหน้าของมันมีดวงตาสองดวง ที่ข้างหนึ่งปิด แต่อีกข้างหนึ่งกลวงโบมีสีดำ จมูกเป็นโพรงลึก ส่วนปากของมันเหมือนว่ามันกำลังยิ้มกว้างอยู่ตลอดเวลา จนเห็นฟันที่เรียงกันเป็นแถว มันเป็นปีศาจที่มักจะปรากฏกายออกมาในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โดยเฉพาะกับคอมพิวเตอร์ รูปร่างของมันเหมือนกับปีศาจในยุคโบราณ แต่มันกลับสามารถปรากฏกายในอุปกรณ์สมัยใหม่ ซึ่งทำให้มันแปลกประหลาดอย่างมาก ไม่ทราบว่ามันอาศัยการทับซ้อนของมิติ หรือช่องว่างของระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างไร ถึงสามารถแทรกแซงระบบออกมาได้ เรื่องราวของมันเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเมื่อ Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมของเขา เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ค.ศ. 2019 โดยเทเวอร์ได้ขอความช่วยเหลือจากผู้คนในโลกโซเชียล ให้แก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ของเขาที่กำลังจะล่มว่า ภาพนี้ปรากฏบนเดสก์ท็อปของฉัน และฉันไม่สามารถลบได้ มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ฉันพยายามค้นหาภาพย้อนกลับบน Google และมันก็แปลกและเป็นลางไม่ดีจริงๆ มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ในภาพเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด ยื่นมือโผล่ออกมาจากหน้าต่างของจอคอมพิวเตอร์ มันทำท่าทางเหมือนว่าอยากจะทะลวงออกมาจากจอคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น หากดูเผินๆในตอนแรกอาจคิดว่าเป็นภาพที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ธรรมดา แต่เมื่อมองดูดีๆแล้ว ตรงบริเวณหน้าจอคอมพิวเตอร์และโต๊ะที่วางคอม มีหนอนสีขาวร่วงหล่นมาจากร่างกายของมัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นแค่ภาพนิ่งๆ ที่อยู่ได้แค่ในจอคอมแน่ๆ ยิ่งทำให้ดูลึกลับสยองขวัญเข้าไปอีก Fetid King ยังคงรุกรานคอมพิวเตอร์ของเทเวอร์อย่างต่อเนื่อง มันเหมือนไวรัสคอมพิวเตอร์ มันเริ่มก๊อปปี้ตัวเอง และเริ่มทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆ เขาพยายามค้นหาภาพและแหล่งที่มาของมันบน Google แต่นั่นกลับยิ่งทำให้เรื่องราวเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ มันกลับมีประโยคที่เป็นลางไม่ดีขึ้นมาคือ Fetid King กำลังจะมา เขาพยายามทำตามคำแนะนำจากผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ต บางก็ว่าให้ลองเปลี่ยนนามสกุลไฟล์จาก .jpg ซึ่งเป็นไฟล์ภาพ เป็นไฟล์เอกสารนามสกุล .txt เขาก็ทำตาม และเมื่อเปิดไฟล์ดู มันกลับมีข้อความแปลกๆขึ้นมาเช่น ทุกคนที่กล้าดูหมิ่น Fetid King เขาจะกลับมายังที่ของเขา เขากำลังมาตอนนี้ และเขากำลังมาที่นี่เร็วๆนี้ เทเวอร์พยายามคัดลอกไฟล์สำคัญไปยังไดรฟ์ภายนอก จากนั้นถอดการเชื่อมต่อและรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ของเขา ปรากฏว่าภาพต่างๆของ Fetid King ยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้น มันก๊อปปี้ตัวเองและมีสีที่เปลี่ยนไปหลายแบบ บางภาพมันดูเหมือนสายตาของมันจะจ้องมาทางเขาด้วย จากนั้นเทเวอร์ก็บอกว่าเขาจะโทรหาฝ่ายสนับสนุนด้านเทคนิคในตอนเช้า ย้อนกลับไปในปี 80 ถึงปลายยุคปี 90 มีเรื่องเล่าขานเป็นตำนานลี้ลับที่คล้ายๆกับกรณีของ Fetid King คือ ปรากฏการณ์ Solar Plexus Cloud Glider หรือ SPCG มันคือการปรากฏตัวของปีศาจในอินเทอร์เน็ตยุคแรกๆ Solar Plexus Cloud Glider เป็นชื่อรวมของปรากฏการณ์อาถรรพ์แปลกๆ ที่หลากหลายในยุคสมัยนั้น สมัยนั้นผู้คนยังเพิ่งเริ่มหัดใช้คอมพิวเตอร์ และมักพบกับสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ มีอีเมลอาถรรพ์ที่ส่งต่อแพร่กระจายไปทั่วโลก ซึ่งมีข้อความว่า Solar Plexus Cloud Glider หรือมีภาพขาวดำของชายสวมมงกุฎน่ากลัวคนหนึ่งในอีเมลนั้น เมื่อคนที่ได้เห็นภาพหรืออ่านข้อความในเมลนั้น ก็จะได้รับผลกระทบต่างๆ ต่อระบบประสาท เช่น เกิดความรู้สึกอ่อนแอ เจ็บป่วยทางจิตใจ คล้ายกับคนติดยาเสพติด ที่มีอาการหวาดระแวง เพ้อ ประสาทหลอน จนถึงขั้นเป็นบ้า ในเวลาต่อมาเรื่องราวดังกล่าวก็เงียบหายไป มีผู้สันนิษฐานว่าภาพขาวดำของชายสวมมงกุฎคนนั้น คือคนคนเดียวกับเฟตติดคิง กษัตริย์ยุคโบราณที่เน่าเหม็น แต่ทรงพลัง ตอนนี้เขาใช้พลังอำนาจของเขาแทรกแซง แผ่อิทธิพลในยุคเทคโนโลยีสมัยใหม่ และส่งข้อความสื่อสารประกาศให้พวกเราได้รับรู้ถึงการกลับมาของเขา เหมือนกับข้อความที่เขาบอกว่า ทุกคนที่กล้าดูหมิ่นเฟตติดคิง เขาจะกลับมายังที่ของเขา เขากำลังมาตอนนี้ และเขากำลังจะมาที่นี่เร็วๆนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Fitted King เพื่อนๆคนไหนอยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถบอกกล่าวกันใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย